สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะผมวันเรากลับมาอยู่กันในคลิป Reaction กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาอยู่กันใน Skibidi Toilet Zombie Universe 39 New Virus จากช่อง Monster Up นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับผมอาจจะมาช้าเหมือนที่บอกเลยนะฮะช้าไปชั่วโมงกว่าเลย ชั่วโมง 4 นาที นะครับผมกว่า ผมจะมาอัดได้อ่ะอย่าโม้ครับไปกันเลย Toilet by the Fabric พี่คิริโตะเราตอนนั้นก็นึกว่าสสารอยู่ไหนนะครับจาก part ที่แล้ว จากนั้นก็ไม่พี่โรนโถส้วมเราโดนกัดนะ part ที่แล้ว เฮ้ย ไม่นะ ฉันจะคิดถึงนายคิริต ฉันจะคิดถึงนายล้นโถส้วม พี่มิวแทนเราก็ โอเค ฉันโอเค อ่ะนี่ เปิดคำบรรยายก่อน ถ้ามันมีคำบรรยายนี่รู้เลยครับ ว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน อ่ะ นี่คือสสาร มืด อุ้ย อย่างเท่ อย่าเพิ่ง อ้าว ที่โน้ตโดดส้วมแล้ว What the fuck เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยพี่ล้นเถอะส้วมเรากลับมาเป็นปกติ เอ้ย พี่มิวแตนกลายเป็นหิน แล้วก็สลายหายไป นะ English or Spain มาได้ไง มีเหล่าซอมบี้มากมาย เอ้ย ไททันดิวแมนร่างซอมบี้ เปิดประตูมิติมาแล้ว ตัวละครพิเศษแล้ว <laughs> แต่ท่านดิวใส่เกียร์หมามาแล้ว ว้ามึงเจอประตูวับกู เอ้ยโอ้ย เฮ้ย มาได้ไงวะ อาเจแอสโต อุ้ย ไหวใช่ไหมนั่นน่ะ โอ้โหแขนขาดเลย ขึ้นชื่อว่าเจ๊เขาโหดนะครับ ยี่ อย่างเท่ อย่างสวยไอ้สาย แต่ขำชื่อขำทุเรศมาก โอ้อ้างอิงตามต้นฉบับเลยนะเนี่ย แต่ท่านดิวแมนเรา เอ้ย อะไรพูดมา ดูแลแม่แป๊บนึง เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ลาวาครอบคลุมเลย เฮ้ย โอ้เราจะโดนพลังอะไรสักอย่าง อะไรมุดดินมาอีกอะ อ้าว มีอะไรมุดดินมาครับ มันต้องมีพี่ thank for watching ลงคลิปเนี่ยเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวไปดู part นี้นะคะผมเราได้เห็น การออกมาจาก การ เดินทางไปหาสสารมืดเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราได้เห็น J Astro Toilet หรือว่าอะไรนะ ไอดิเชียสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ดีพอสมควรเลยสำหรับ part นี้ นะครับผม เดี๋ยวเหมือนเดิมครับ ถ่ายปกครับผม มี English or Spain ด้วยนะ คือมัน แปลกๆอ่ะ มีฉากไหนถ่ายได้มั้ง ต้องเอาแบบฉากเท่ๆหน่อยดิ น่ากลัวไปไหม เอาฉากที่เจ๊โผล่มาก่อนเลย นี่ฉากนี้ เอาใหม่ อ๋อ คือที่ตัวละครลับไปเฉด JS โผล่มา มันก็ไม่ชัดอยู่ดีอ่ะ ใช่ เออ มันถ่ายดีมากเลย English or Spain What the hell โอเคฮะ เจอกันใหม่ใน part หน้าครับ กดไลค์ด้วยนะ กด sub ด้วย บ๊ายบาย